สวัสดีครับ พบกับเราช่องพังใบเฟิร์นครับผม ยินดีต้อนรับครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งครับ ไม่ใช่วันหนึ่งนะครับ เป็นทุกวันนะครับ นำ น้ำมาให้น้องๆเล่นครับ กลางป่าใหญ่ครับผม เราเดินเข้าป่าครับ ใบเฟิร์นก็จะอยู่กับหนุ่มรอครับหนุ่มรอครับ โอ้เคลียร์คอตัว หนุ่มรอใหญ่เลยครับ โอ้เจ้านี่แม่ขับรถมายังต้นนี้เนาะ ช้างก็จะพูดประมาณนี้เนาะ เขากำลังเล่นๆกันอยู่ กำลังเล่นแบบมีความสุขเลย กำลังเคลียร์คอกันครับผม พายเงินของเราครับ ต้องมาผูกกลางป่าใหญ่นะครับทุกคนครับเพราะว่าที่เรามาอาศัยอยู่พื้นที่ มีร่มไม่เพียงพอครับต้องนำน้องๆมาผูก ในป่า ฝากเจ้าที่เจ้าทางเขาดูแล ก็จะมาดู บ่อยๆนะครับ เราไม่ได้ ห่างหาย
สวัสดีครับคนจ่อยครับ
สวัสดีครับ ควรไหวครับผม
ตั้งพุทธานะครับนี่ เราต้องคนปากก่อนนะครับ
อากาศร้อนมากครับทุกคนครับ นี่เราก็จะทำที่ผ่อนคลายให้ครับให้น้องๆพี่ๆช้างได้เล่นครับ ใบเฟิร์นของเราก็ชุ่มฉ่ำใจนะครับทุกคนครับ เล่นน้ำเย็นๆคันๆก็ถูใช้ต้นไม้เป็นที่ถู อ่า บรรเทาความคันครับผม ก็จะให้เขามาจีบมาสร้างความรักความผูกพันกันในป่าใหญ่ครับ ก็หวังลึกๆนะครับว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาเขาจะดลบันดาลให้เนาะ ให้ใบเฟิร์นเราครับ มีน้อง
โชคมีลาภมีโชคมีลาภครับ
มีน้องน่ารักน่ารักตะมุตะมินะครับเพื่อให้
โชคมีลาภ
พี่น้อง เอฟ ซีได้
ช่วยด้วย
เห็นว่า ความน่ารักของ น้องๆช้างเป็นยังไงครับ ถ้ามีน้องตัวเล็กๆวิ่งเล่นนี่โอ้ คงจะมีความสุขใหญ่เลยเนาะทุกคนเนาะ ร้อนมากครับอากาศช่วง เดือนเมษาครับใกล้ใกล้จะเข้าเดือนเมษาแล้วครับ ภาษาบ้านเราเขาจะเรียกเดือนห้านะครับทุกคน
เดือนห้าเดือนที่ร้อนที่สุดนะครับ
ครับเดือนห้า แต่ก็เห็นกรมอุตุนะครับมีข่าวแจ้งเตือนนะครับว่า ช่วงเดือนเมษาจะมีทั้งฤดูร้อนแล้วก็ ไอ้ฝนนะครับ ก็อยากให้ฝนซะมากกว่าครับแต่ว่าไม่เอาลมนะครับ เพราะปีที่แล้วครับเจอลมนะครับพายุกระหน่ำ สวนสัตว์นะครับ บ้านหลายหลัง หลังคาปลิวว่อนเลยครับ รวมถึงพ่อพลายลันตาเราก็ปีที่แล้วก็หลุดนะครับตกใจครับผม ไปอยู่กับ แม่น้องมิ่งนะครับแม่น้องมิ่งตอนนั้นน้องมิ่งยังไม่คลอดใช่ไหมครับพ่อไว้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปถามเหตุการณ์พ่อไว้หน่อยปีที่แล้วลมเป็นยังไงบ้างครับผม พ่อไว้พูดให้ฟังหน่อยปีที่แล้วเป็นยังไง
โอ้ลมแรงมากเลยครับ
ลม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 อะไรลมพายุบ่
ทั้ง พายุพายุฤดูร้อนนะครับ
บ้านพ่อไว้เป็นไรไหม
บ้านพ่อไหวก็เกือบออกนะครับแล้วมี ข้อไก่นะครับเล้าไก่เราออกหมดเลย
เอาหมดเลย
แล้วก็มีพายลันตาหลุดด้วยเหตุการณ์วันนั้นยังจำได้นะครับมี มีลูกเห็บตกด้วย
โอ้มีลูกเห็บ
ครับ
น่ากลัวไหมพ่อไหว
โอ้น่ากลัวมากเลยครับไม่เคยเห็น เหตุการณ์อะไรน่ากลัวระทึกขนาดนี้
อืมขนาด
เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวให้ดูให้ให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ไม่ไม่ ไม่ผมไม่ปรารถนาครับพ่อไหว
เป็นทุกปีครับ
ไม่ผมไม่อยากให้เกิดไง
ครับผมแต่ว่าเราต้องทำใจครับเรื่องเป็นเรื่องภัยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ตั้งแต่อายุหกปีหกปีนี้เป็นทุกปีครับมีทุกปีเหตุการณ์ลมแรงครับ
พ่อพ่อไหวมาอยู่นี่กี่ปีแล้วครับ
หกปีแล้ว
หกปีแล้ว
เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ว่าเป็นทุกปีด้วยครับ
อืมมีทุกปีเลย
มีทุกปี
สำหรับคลิปพ่อไว้นะครับจะลงไว้อยู่เนาะ
ครับจะลงไว้
ตอนนั้น ลงเรื่องราวไว้อยู่
เรื่องราวเหตุการณ์
แต่อันนี้เราพูด ว่าปีนี้ไม่อยากให้เป็นเหมือนปีที่แล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ น้องมิ่งเองเขาก็คลอดแล้ว
เหตุการณ์ผ่านไปด้วยดีแล้วครับ
เราเอง ครับเราเองเราก็กลัวพ่อพายเราหลุด ถ้าหลุดไปนี่ ไม่อยากให้หลุดนะครับถ้าหลุดไปอันตรายมันเยอะครับ
นี่เขามีความสุขมากครับอย่างใบเฟิร์นนี่วันนี้มีความสุขมากเลยได้เล่น
ถ้า
ได้เล่นโคลนกับพ่อสีโดเงินนะครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นดูลักษณะมีความสุขอย่างมากเลยหาหายากลักษณะนี้
เสีย เสียดายเนาะตรงนี้ไม่มีแหล่งน้ำเนาะ
ครับ
ถ้ามีแหล่งน้ำคงจะ
มันก็มีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเขาได้อยู่ในธรรมชาติด้วยเขามีต้นไม้เอ่อ ขัดสีฉวีวรรณด้วยสีให้ผิวพรรณเขาดี เขามีตมมีน้ำมาเล่นอย่างนี้โอ้สุดยอดแล้ว
วิวิเคราะห์ให้ผมหน่อยครับว่า เขา รักกันมากไหมครับสองเชือกเนี่ย
รักกันมาก ไม่ทำอะไรกันด้วย แล้วก็อีกอย่างก็ได้สร้างบรรยากาศด้วยนี่คือการสร้างบรรยากาศครับ
อื ม ตกลงตกลงประเพณีช้างนี่เขาให้ตัวเมียขอขอ ตัวผู้
ขอตัวผู้ครับผม
ตัวผู้ใช่ไหม
ครับผม
ต้องขอนะครับทุกคนครับ
ขอนะครับ
ถ้าเป็น ไม่เหมือนคนนะครับ คนนี่ ผู้ชายเป็นฝ่ายเสียนะครับแต่ถ้าเป็น ช้างนี่ แม้กระทั่งวัวควายเนาะ
ใช่แล้ว
ตัวผู้ต้องได้จากผู้หญิง
ได้ได้จากผู้หญิงเพราะว่า ตัวผู้ก็ต้อง เอ่อดูแลดี ถึงจะ ผสมพันธุ์ได้ครับผม ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับ ดูครับอ้วนบึกเลยทีนี้ ไม่ใช่ตัวเล็กครับสีดองเงินนะครับ ถ้าความจริงตัวใหญ่มากนะครับ เหมือนเขาอายุยังยังยังน้อยอยู่เขายังไม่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 ใหญ่นะแต่ว่าถ้าความจริง
คุณคุณคุณได้นำไปชั่งไหมครับ
ยังไม่เคยแต่เคยชั่งอยู่ประมาณสักห้าหกปีสามตันห้าวันนี้ก็ประมาณสี่ตัน คิดว่าสี่ตันนี่ได้เลย
สี่ตันเกือบห้าตันเนาะ
ครับได้เพราะว่าเขาใหญ่
วันหลังคุณก็เอาไปชั่งน้ำหนัก
ได้ครับผมจะเอาไปชั่ง
เนาะเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ลุ้นเลขท้าย
ไปท้าย
เอ่อเผื่อพ่อพายให้โชค
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เขามีความสุขก่อนนะ อันนี้ก็ให้มีความสุขเล่นโคลนเล่นอะไร สบายสบาย เขารอแล้วเขารอแล้ว
อ๋อ
เขารอ เหมือนเหมือนเขาไปรออะไร
ใบเฟิร์นเราจะรู้งานนะครับทุกคนว่าตรงนั้นคือที่เสียตัวนะครับ ที่เสียตัวนะครับทุกคน
ลูกตรงนั้นเลย เหมือนเขาไปรอแล้วสุดยอดเลยครับ
เราก็เอา
แต่ว่าตัวผู้ไม่ไปครับยังไม่ไปเพราะดีวันนี้มีธุระนะครับร้อนด้วยตอนค่ำเขาว่ากัน
เราก็จะเอาเรื่องราวดีๆนะครับมาบอกกล่าวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ก็ไปรอนะครับ
เราตื่นตั้งแต่ ตีสี่นะครับทุกคนเพื่อไป นำอาหารนะครับมาไว้ให้น้องๆกัน เดี๋ยวเราทานข้าวทานอะไรเสร็จก็ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้ต้นกล้วยนะครับ เราก็จะ พากันไปตัดต้นกล้วยอีกครับ ไม่ค่อย ได้พักเท่าไหร่นะครับ เวลาพักนี่น้อยมากครับทุกคนครับ แต่เพื่อให้น้องๆได้อิ่มแล้วก็เราก็ ไหนแค่ไหนเราก็สู้นะครับทุกคนครับ ใบเฟิร์นเราไปนู่นแล้วครับ นู่นครับผม เห็นแต่ สันหลังนะครับ นู่นครับ นู่นแล้วไปรอหนุ่มรอครับ
มันลูกง่ายนะครับ
รู้งานมากครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผม ก็จะนำเรื่องราวแต่ละวันนะครับว่าเราทำอะไรบ้างมีอะไรให้ รับชมบ้าง แต่บอกตรงๆว่า ปกติควาญจ่อยถ้าเป็นปีนี้ ก็ จะ ยังอยู่ที่พัทยาอยู่นะครับยังไม่ได้กลับบ้าน แต่โควิดเนี่ยมีแล้วแต่ยังไม่ได้กลับบ้านช่วงนั้น ก็จะ ดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ช่วงโควิดมันเริ่ม ช่วงเดือน เดือนมกรา กุมภาเราก็เลย กุมภามีนาเมษาเนี่ยเราก็อยู่รอสถานการณ์ว่า อาจจะคลี่คลายไหมบางทีเราก็ถามไกด์ถามอะไรว่า พี่ไกด์สถานการณ์อย่างนี้เป็นยังไงพี่ไกด์เขาก็บอกว่าอย่างเร็วก็ห้าหกเดือนอู้เราก็นานแท้อ่า พอห้าหกเดือนผ่านไปครับมันไม่ใช่แล้วครับ มันอยู่กับเราเป็นปีครับผม ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าโควิด เป็นโรคที่ น่ากลัวนะครับน่ากลัวกลัวกว่าทุกโรคเลย ปีนี้จึงมีโอกาสนะครับ พาช้างกลับบ้านแล้วมาหาหนุ่มรอครับผมกลางป่าใหญ่ครับ ต้องให้อยู่ตามธรรมชาตินะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอเขา เพื่อให้ เจ้าที่เจ้าทางเขารับรู้ เราช้างมาทำอะไรกันนะครับ นู่นใบเฟิร์นไปรอแล้วนะ ไปรอแล้วครับ ที่ที่ของเขานะครับตรงนู้นครับผม ที่เขาเคยเสียตัวนะครับ ก็จะ ได้อยู่สามครั้งแล้วนะครับผสม ได้สามครั้งครับผม เพราะว่าเราเองเราก็ ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่าง ที่จะผสมเขาบ่อยนะครับแล้วก็เห็น บางไหนว่างก็ผสม อันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้ผสมนะครับทุกคนครับ ฝากผู้ใหญ่ใจดีนะครับสามารถมอบอาหารให้ได้ครับผม ควาญจ่อยรับ pre-order นะครับ มี pre-order น้องๆช้างอย่างใบเฟิร์นเองไม่ได้ไปร่วมกับหลังคาเขียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ พื้นที่หลังคาเขียวมีพื้นที่ที่จำกัด แล้วอีกอย่างพ่อ พายเรานะครับ ก็มีความอันตรายเพราะเขาตัวโตแล้วจะไป ร่วมเลยก็เกรงว่า นะครับ อันนี้เป็น เป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเรา ระมัดระวังเนาะเราแบบเหมือนแบบ พอช้างหลายๆเชือกมารวมกันอย่างเงี้ยอย่างเป็นเป็น ตัว ไอ้เพศผู้เองเนี่ย ก็เหมือนกับ คนเราเลย เขม่นกันอะไรเงี้ย เกิดความอันตรายได้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ ควาญจ่อยลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ